ต้มปลาแซ่บๆ
ปลาคอใหญ่บาดนี้
เสียนอ้วนเสียบหลายออกหลังมัว
มาที่
หายางเสีย
ใส่อ๋อดิ นี่โอ้ นี่ ติดบ่มีแห้งติดเครื่อง สูบน้ำ ดีดกับถึกมือนึงนี่ น้ำเครื่องนี่ คนเตียต้องหาที่เครื่องเป็นปะ สวัสดีท่านผู้ชมครับ นะครับ ตอนนี้ทางทีมงานนะครับ มา ติดเครื่องสูบน้ำครับ จับสระบ่อที่สองกันต่อครับ ซึ่งนาดำเหมาซื้อจาก ตะมงครับ บ้านน้ำคำตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ เหมาซื้อละเอ่อสามสาครับในราคา ห้าพันห้าครับ ตัวนี้เป็นสระบ่อที่สองครับ เดี๋ยวเรารอลุ้นกันครับ กับเขาครับ กินเสร็จแล้วก็จับปลาต่อ สระบ่อที่สอง
ปลาต้มปลา
<laughs> ฝีมือยายแอลอีกแล้วครับ แซ่บ
แซ่บ ตะวันก็บ่ทันมาอยู่ไป
จับเทเลยครับ อู้ เห็นเลยน้ำลายไหลเลยพี่น้อง <laughs> ต้มปลาแซ่บๆ
ปลาคอใหญ่บาดนี้
ตำทั่วน้ำเด้อ
นี่ตำถั่วน้ำครับ
เออ
เห็นเลยน้ำลายไหลเลยครับพี่น้อง
มามาบาดนี้มามามา
เยอะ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 
มาอง
หัวเนี่ยไหนนี่
กินข้าวครับวันนี้ กินครับต้มปลาครับ ตำถั่ว
ตำทั่ว
ฝีมือยายแอลครับ
มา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 
กินเสร็จเท่ากับจับต่อกันเลยครับนี่
เอานะอากาศหน้าคนละครึ่ง
ครับ พี่น้อง
เอากระบวง
เดี๋ยวกินข้าวกันครับ
ลูกพี่กระบวง หัวหัวมัน
เสียนอ้วนเสียบหลายออกหลังมัว
มาที่หลังเนาะ
ไม่ไม่ใช่อันนี้
แปดเลยครับ
ตาใส่จานไหม
<laughs> นี่
โอ้ดีโอ้ถูเนาะ
ต้มปลา
มาหลังเขา
นี่
เทออกเมิดบ่ดอกแกง
ต่อเลยเนาะเสียนอ้วน แสบหลาย
โอ้พอดีแล้วตัก
หลังจากกินข้าวเสร็จครับหน้าดำลงลุยก้อนหมูเลยครับพี่น้อง
งามคือกัน
อืมนี่ นี่พี่น้อง
คืออยู่หรอก ที่บ่
หน้าดำเราว่าปลาดุกกับโตงามคือกันครับคือกันกับสระ ที่จับบ่อแรกครับ เดี๋ยวลุกไปทางใต้ครับ
หลายวาสะนั่น
ปลาคอ
เดี๋ยวหูน้ำแดง
มันอยู่ใต้ใบไม้ปะ
อ้าว ป้าผูกับอยู่โคต้าเลย นั่นแหละคนหมาน
อู้หูพี่น้องอู้ อืมนี่นะดำเอามาล่ะ นี่พี่น้อง
ไอ้แดนเจ้าเจ้าอยู่หม่องใด นี่ อือ หายเหลือบ่ มาอีกแล้ว
พูดอีกแล้ว
มาแล้ว นี่นี่เกีย อ้าวหมานครับนี่นี่โอ้พอแล้ว
ใส่โอ้ตะไนพอแล้วพี่น้อง นี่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 เดี๋ยว ตะไนพอแล้ว อยู่ตรงนี้นะตะไน โอ้ โอ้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 
โอ้ยโหโอ้โห
โอ้
โอ้โอ้โอ้
โอ้
โอ้โห
ไปแล้วผู้ผู้นั่นดำจับอีกแล้วครับนี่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 
โอ้ โอ้
นี่
โอ้ดีกับบ่ได้โอ้ โอ้โหโอ้โหเยี่ยมเลย
พี่น้อง ปลาตัวหน่อย
เอามุดไปแต่ตัวใหญ่ตัวน้อยหายไปทางไหน
โอ้เดี๋ยวตัวเดียวคนละตัวเสยเนาะเจ้าอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวตัวหนึ่งนี่
นี่
นี่
หาย
โอ้หายเลย นี่พี่น้อง
หาย
จกหาปลาเลยครับนี่
แต่ว่าออกมาแล้วนี่ นี่ นี่นี่ เอ้ยอะไรอยู่ตัวนี้
นี่อีกตัวหนึ่ง
หนองบัวแดง
โอ้
โอ้มาดุดกี่ต้มจะได้อีก มันบ่เป็นลมมาดุดมันเป็นลม พัดขึ้นก่อนซากวาดออกก่อน ใบไม้
อืม
ปากคอละ
อืม ปลาคอหน่อย
ได้นะเปล่า
ปลา นี่ คือปลาขอเนาะ
เนี่ย
ขอนใหม่
ค้อนใหม่
เออโอ้นี่พี่น้องปลาปลาขอนี่ โอ้ยขอนใหม่นี่
ฟาดบ้าเลย
แม่น
เอานะ
โอ้นี่นี่ตัวนี้บ่นี่ตัวอันนี้หากบัว อืม
เดี๋ยวน้อยเออเอามาเออ
น้าดำพอแล้วนี่นี่นี่
เฮ้ย
นี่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 
นอนแก่น่ะโอ้ยบ่แม่นกินหรอกขนาดยานแก่
เอา ใส่เอาดินี่อู้ดินแห้งเลย นี่ดินแห้งเลยครับพี่น้อง ตัวใหญ่ครับ เป็นปลาดุกนี่ปลานี่ปลาดุกพี่น้องครับ ปลาดุกใหญ่ครับ นี่อีกปลาดุกอีกครับนี่ ดำจกเอาหมูนี่ นี่อีกครับโอ้
นี่คือ แม่อยู่บ้านละม่วง
นี่ครับ จกหาปลาดุกพี่น้อง อืม
เ
โอ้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 
ดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไหน
เอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ต่อไหม
นั่นมองตาจอย
เออนั่นละ
มองตาจอยพี่น้องมองตาจอย ได้ปะตาจอย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยังเดี๋ยว
แขะ พูดพูดมองตาจอยมองตาจอยพี่น้องโอ้โอ้เก่ายากโอ้พูดพูดโอ้พูดโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่โอ้ นี่ ตัวใหญ่เลย โอ้ปลาดุกกับตัวงามเนาะตานาย
โอ้ยนี่
ครับนี่ พี่น้องโอ้นี่ดินแห้งพอปลาดุกโอ้นี่สูสีกับของหนาดำเลยนี่ปลาดุกตัวนี้
เรื่องมือ เรื่องมือหุยเลย
ครับ นี่เลย นี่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 
อะไร
นี่ครับนี่นี่นี่
นี่นะมันต้องไปเอาปลาดุกก่อน
อีกสองตัวมันเล่นขึ้นมา แต่ออกมาวันนั้นสามตัวเลยแต่ออกมาพร้อมกัน
ปลาดุกไปทางไหนไม่น่าไม่ได้นะเบาเอาปลาดุกก่อน
ปลาดุก เนื้อมะพร้าวนะ
ป้า ป้าเผา
<laughs> บ่แม่นปลา เออ
ป้าเผากัน
นี่
โอ้นี่แกะ
พูดทางนี่นาดำพอแค่ โอ้นี่พอค่อยปานใด
โอ้ลูกมันคือใช้หางมัน
นี่ นี่ ปลาดุกแม่งาม
แล้วจะพอขอต้องหา
เบิ่งพี่น้อง <laughs> ต้มครับ ดู ต้มเลิกขนาดครับ นี่ต้มครับ เลิกแห้งเลยครับ อู้ปลาดุกเนาะตาจอยนี่ ต้ม <laughs> นี่ นี่ครับต้มเลิกคัก
แกะแกะแกะ
อืม ไปครับนั่นโอ้ปลาดุกครับแม่งามๆครับนี่ตาจอยกำลังสิจับไปแล้วครับ นี่ตัวนี้ปลาคอ
แกะแกะ
ปลาดุกแต่ละแม่
ภาษาไทยไม่มีเครื่องหรอก
นั่นก็ปลาดุก ปลาดุกคือปลาคอตัวนี้ตัวนี้ปลาคอ
โอ้
เออ นี่
กับมือกันเรื่อง
ซาซาซานี่ปลาดุกตัวใหญ่ครับ
ได้เราเห็นจุดเรื่อง ภาษาไทยเขาเรียกว่า
ปลาดุกคือปลาคอ
เอามา
ปลาดุกคือปลาคออะไรนะ เออปลาคอ ปลาเข็งวะก็ไปเข็งปลาคอ เออ ไหนตัวไหน
ทางไหนกัน
ไหน
โอ้
โอ้บ่อยู่นี่โอ้
ไปบ่ไปบ่วิดดอกขาคนหลายป่านนี้มึง
<laughs> นี่
ไปบ่วิดแท้เลย
เออ
เออ
นี่ครับคน
ไปหมดได้ละทำจะขาอยู่เป็นตันเป็นตนอยู่
ชมกัน นี่ครับเพราะมันมันเริ่มแคบไปเรื่อยครับนี่แคบนี่ฟังนี่นี่ครับนี่ค้นหาพี่น้องนี่ครับทีมงานนาดำ นี่ครับ
มีหน้าที่หัวสูบมันจับหัว
ป้าปาก
เออ
สูบไว้นั่นหรอ หัวสูบยิ่งเก๋
จะไว้เรื่องว่าโตมันทีนี้
โอ้
นั่น
อืมตัวงามเลยเนาะปลาคอ
นะ
โอ้โหปลาดุกปลาดุกกับตัวงามอยู่ครับพี่น้อง ปลาดุกตัวงาม
มองนี่มองวางสูบเนี่ยปีไปเลย
ปลาดุกวะ
เก๋หน่อย
อืม
เอา มันก็คือคนก็คือคนแห้งตัวอยู่ข้างนอก
เหลือบ่หลายครับนี่เหลือไกลๆนี่นี่
ฝากว่าตี
กะสิ เสร็จครับ
รับ
สะบอดีกับปลาดุกกับตัวงาม
ป้ากระเดือด
เออ
แค่บักเลือดแล้วออกมาเลย
โอ้
แล้วมันมันเป็นบ้านเป็นหนอง
นี่
ป่าน้องจอก
ปลาดุกกับตัวงามอยู่นั่นมองนี่มองตานายมองนั่นนั่น ตัวสวยๆ อ๋อ ตัวงามค่ะคุณตะนายจะมาพี่น้องนี่ นี่ครับอ๋อนี่เนาะนี่
ขึ้นตาให้ก็ได้ดอก
นี่เบิ่งอู้
งามคักเนาะโอ้ยนี่
ตัวปลาดุก
สัมปะบาละม่วงเนาะ
<laughs> ครับแม่น
นี่เตะ
นี่โอ้ ปลาดุกบ่นาดำโอ้
ที่เข้าผู้ใด
รุ่นนี้เลยเนาะปลาดุกรุ่นน่ะ ตัวใหญ่ๆครับ สี่ตัวโลได้บ่นี่รุ่นนี้
ได้
ได้เนาะ นี่ครับประมาณสี่ตัวโลพี่น้อง ปลาดุก นี่เบิ่งคอมันเห็ดคอเบิ่ง ปลาคอตัวนี้ โอ้ ก็นอนอยู่
แผล
ครับ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวน้อยอยู่
อาพบ เฮ้ยไม่อย่างเฮ้ยจะไหนอ่ะ มันน่าโหด
เดี๋ยวกิ่งไม้กิ่งนี้ออกจากป่าครับนี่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 ปลาอยู่ข้างในปลาคอ
ถอยไปถอยไปออกไปโอ้
ปลาคอหลายครับอยู่ข้างในนี่แหละ
ตกใจเหมือน ถึงเดี๋ยวจะว่าเอา
ตัดกิ่งไม้ออก
เนี่ยวะ เอาเนี่ยถิ่มลงมาแล้วจังหวะเฮ้ยก่อนวะ เดี๋ยวไปทาง
นี่ ตะกามะกะตะตะกะตะตะกะตะกะตะกะ
สาวโจลุ
ตะกะตะกะตะกะไม่ตะกะ ไปตะเจอเสร็จไป เออ อืมปลาดุก ปลาคอ
ขอน้องจอก ก็ไตที่เราก็ไตก็เอา
นี่ครับพี่น้องเรือตะมองนี่
เอานี่
<laughs> กสิเจ้าแล้วครับตอนนี้กำลังเอ้าไม่คือที่เจ้าจับปลา
เอ้ย
มาแล้วนี่
ได้อยู่นะครับ เอาดึงนี่ขึ้นไปที่เรานี่นี่นี่
แต่จอยจับแล้วครับพี่น้อง
นั่นแหละ
นี่ครับสำหรับสระบ่อนี้ก็ถือว่าได้สู่สระบ่อแรกบ่ได้ครับบ่อแรกได้หลายกว่า
เอาเนี่ย
นี่ครับ
อืม
ซึ่งมื้อนี้ทางนายดำเพิ่นจับสองสระครับ นี่ครับตอนนี้จับปลาเสร็จแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งปลาที่ใดเนาะครับ ปลา สองสาครับ วันนี้จับสองสาครับเดี๋ยว พาไปเบิ่งกันครับพี่น้องว่าป้าจะได้ไล่ซ้ำใดครับ ตัวนี้เป็นป้ารอบสุดท้ายครับ
ก็เธอแย่เอวนี่
นี่ นี่แหละครับพี่น้องป้าจะได้ทั้งหมดครับสลับสองสาครับ นี่ตัวนั้นปลาดุกครับ ตัวนี้เพิ่นก็มาซื้อปลาครับอยู่สะตัวนี้โลจะบาทยายแอลนี่เพิ่นกำลังเอาอยู่นี่ โลแปดสิบครับตัวนี้พี่น้อง ปลาดุกครับ อู้หุ่นปลากระโดดออก นี่แหละครับพี่น้องปลาจะได้ทั้งหมดครับสำหรับสองสะมือนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ปลาปลาคอคือกัน ต้น มองนี้ ตัวนี้ปลาคอ
แปดสามสิบหก
ปลาปลาไหนครับตัวนี้ นี่ครับพี่น้องเขาจะได้ปลาคอตัวใหญ่ครับ กับปลาคอขนาดกลางนี่ตัวนี้ตัวนี้ขนาดกลางพี่น้องนี่ครับขนาดกลาง ส่วนตัวนี้เป็นปลาคอใหญ่ครับนี่เขาจะได้ปลาคอใหญ่ปลาคอขนาดกลางหลายครับพี่น้องนี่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 
ใหญ่เว้งนี่ตั้งหน่อยมาแตกตั้งไงเธอ
ครับนี่ ครับนี่ครับ นี่เดี๋ยวเรารอลุ้นกันอีกสระหนึ่งครับสำหรับเมาส์สามสระหาพันหาครับ
ตาดำตาดำ
ไปอาบน้ำดิเขากูบ่ทอ